โอเค ก็ จากที่เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืน บิตคอยก็ ราคาพุ่งขึ้นมา โอ้หลุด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  กดผิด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 โอเคโอเค ครับเมื่อคืนของที่นี่นะครับพอดีผมอยู่สวีเดนไม่ได้อยู่ไทยเนาะก็ มีแท่งเขียวมหาปลัย นะครับ แท่งเนี้ยแท่งเขียวมหาปลัย <laughs> แท่งนี้นะครับ ก็ ใครที่เป็นสาย short ก็คงโดนกันไปไม่ใช่น้อย ใช่ไหม volume ก็ดีด้วย เด้งขึ้นมาแท่งเดียว 3% ตรงนี้นะฮะ ก็ ช็อกกันไปนิดหนึ่ง เพราะว่า เราเคยได้นับกันไว้ คราวที่แล้วถ้าใครได้อ่านโพสต์ของผมก็จะได้นับกันไว้ตรงนี้ ว่า โอเค ถ้าเราดูภาพใหญ่เนี่ย ถ้าเราดูภาพใหญ่ Bitcoin ตอนเนี้ย มันคือ correction ABC เนาะ ก็คือ มันจะต้องเป็น A B แล้วก็ลง C สักที่หนึ่ง C ก็ ไม่แน่ใจว่าตรงไหนเหมือนกัน นะครับ แต่ว่า เมื่อวานเพราะฉะนั้นไอ้ correction ABC ก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยก็คือ B เนาะ คราวเนี้ย พอเราเข้าไปนับเวฟข้างในเมื่อคืนเนี่ย ปกติมันก็จะต้องเป็น รหัส 535 ก็จะเป็น 1 อาจจะเป็น 1 2 3 4 5 แล้วก็ลง ABC นะ แล้วก็ไปต่อ ก็ไปต่อ ก็คิดว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็น ABC ตรงนี้ A B C ก็ไม่ได้ผิดอะไร นะ แล้วก็ด้านบน ก็ต้องเป็น 1 2 3 แต่ว่า 3 มันอาจจะไปตรงนี้ ตอนแรกเราคิดว่า 3 อยู่ตรงนี้ แล้ว 4 แล้ว 5 แล้วมันต้องลงแหละ ปรากฏว่าไม่ใช่ 3 อยู่นี่ 3 4 แล้ว 5 อ่ะ แต่คำถามก็คือว่า 5 ตรงนี้จบหรือยัง ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องรอดู แต่ว่า อัปเดตสถานการณ์ผมได้ลองไปวาดดู ก็เราคิดกันไว้ว่ามันจะต้องเป็น ภาพใหญ่เนาะ ถ้าเรามองดูภาพใหญ่กราฟ day เนาะเราก็จะมองเห็นว่า จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวนะ โอเค อ่ะ อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้อง โอเค อ่ะ ภาพใหญ่ ภาพใหญ่มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะ ก็คือเราขึ้นมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับ หัว wave แรกนะครับ 1 2 3 4 5 ก็คือจบ เดี๋ยวนะ แต่เองแป๊บนึงนะไลฟ์อยู่ นะ ก็คือถ้าเรานับ wave จะเป็น 1 2 3 4 5 ขึ้นมาตั้งแต่ปี 2018 ตรงนี้เนาะ 1 3 4 5 ก็คือจบ wave 5 ที่ all time high ของเราก็คือ 64,000 ตรงนี้ เสร็จปั๊บก็จะเป็น correction ABC ลงนะครับ ย้ำอีกที คราวนี้ตอนเนี้ยคำถามของที่เป็นคำถามเงินล้านก็คือว่า B จบหรือยัง นะ B จบหรือยัง ถ้า B จบตรงนี้ ถ้า B จบตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ ที่เราเห็นเมื่อกี้ A B C จบตรงนี้ ตรงนี้ก็จะนับว่านี่เป็นเขาเรียกว่า zigzag correction นะครับ zigzag correction โดยปกติก็คือจะมีขา A ยาวๆมาขาหนึ่ง ขา B สั้นๆ เร็วๆ อันหนึ่ง แล้วก็ C ลงยาวๆ โดยปกติขนาดของ A กับ C ก็จะเท่าๆกันนะครับ ก็คือง่ายๆก็คือถ้าเราใช้ เป็น trend base Fibonacci นะครับ จากข้างบน ลงข้างล่าง ลงหัว wave ปึ๊บ มันก็จะร่วงลงไป ราคาก็จะร่วงลงไปแถวๆเนี้ย แถวๆ 0.786 หรือว่าอาจจะไม่ถึง 1 อาจจะประมาณ 0.786 กว่าๆแถวๆเนี้ยนะครับ ก็จะราคาก็อาจจะขา C ก็จะอยู่ในแถวๆเนี่ย 20,000 21,000 นะครับ ประมาณนี้ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อันเนี้ยหมายความว่าขา B ตรงเนี้ยมันต้องจบตรงนี้นะ มันต้องไม่ไปเกินนี้นะ ถ้ามันไปเกินนี้ก็ตรงนี้ก็จะผิดไปนะครับ แต่ว่า คราวนี้ถ้าเราดูขา B ถ้ามันเป็นอย่างอื่นได้ไหม ได้ ขา B เป็นอย่างนี้ก็ได้ นี่ A B C อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ไปต่อเลย ครับ อย่างนี้ก็ได้ หรือขา B ไปอย่างนี้ได้ไหม แล้วก็ C จบแค่นี้ได้ไหม ได้ อย่างนี้ก็ได้ นะ ไปได้หมดเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าขา B จบตรงไหน แต่ว่าถ้าจบตรงนี้ ก็อย่างนี้ก็ไปประมาณ 20,000 นะครับ ถ้าจบตรงนี้ก็ประมาณ 20,000 ก็รอดูกันประมาณไม่เกิน 2-3 วัน น่าจะอาทิตย์หน้านี่แหละจะเห็นแหละ อ่ะ อันนี้ก็ส่วนของ Elliott Wave เนาะ อ่ะ คราวนี้ เดี๋ยวนะ โอเค ผมเผลอลบไปหรือเปล่าวะโอเค อ่ะ คราวนี้ถ้าเกิดเราดูหน้าตาของกราฟเนี่ยมันเหมือนไม่มีอะไรเลยเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้นี่ เมื่อคืนลองวาดดูนะ จะเห็นว่า Bitcoin เนี่ยจริงๆมันทำราคาอยู่ในช่วงที่มันเป็นเขาเรียกว่า descending channel นะครับ ก็คือเป็น channel ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยเด้งตาม channel อยู่อย่างเงี้ย เออ channel นี้ยังไม่เคยเห็นช่องไหนเขาพูดนะ แต่ว่าลองดู มันก็ค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะ ก็คือเด้งขึ้น โดน reject ลงขึ้น test แนวรับนะ test แนวรับ ขึ้นอีกทีหนึ่งขึ้นไม่ไหว กลับลงมา test แนวรับอีกที ขึ้นอีกที อ่ะ ขึ้นไหวแล้วก็ไปต่อ test แนวต้านเดิมครับ แล้วก็ไปต่อ ไปชนแนวด้านบนร่วงด้านล่าง ชนตรงกลาง เด้งกลับขึ้นไปทำ high ใหม่ไม่ได้ก็ร่วงลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ consolidation ไป consolidation ไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นว่ามันมีเด้งขึ้นมาตอนนี้ 41,000จำได้ไหม41,000ตรงนี้ ที่มันเด้งขึ้นมาทุกคนคิดว่า เอ้ย ไปแล้วไปแล้ว ก็จริงๆก็ไม่ได้ไปก็อยู่แค่นี้ ก็อยู่แค่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ร่วงลงไป แล้วก็ลงไปจนไปถึง 29,000ข้างล่างที่เราจำได้ว่าเป็นจุดนะ ซึ่งตรงเนี้ย โอ้โทษทีโทษที ซึ่งตรงเนี้ย บางคนก็จะถามว่า อ้าว ไหนว่าจะไป 27,000ทำไมมันถึงไม่ลงมาเลย 20,000 24,000 21,000 20,000 อะไร 18,000ทำไมไม่ลงมาเลย ก็มันติด channel เนี่ยครับ ติด trend line เนี่ย trend line เดิม trend line นี้สำคัญยังไง trend line นี้ก็สำคัญตรงที่ว่ามันมีราคาลงมาย่ำเยอะมาก เห็นไหมมันมีราคาลงมาย่ำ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 ก็แสดงว่าต่อไปมันก็จะขึ้น อ่ะ พอลงมานี้ปั๊บเราก็จะเห็นมันขึ้น ขึ้นปุ๊บ อ่ะ ถึงจุดหนึ่งถึงตรงไหน ถึง low เดิมตรงนี้ low เดิมตรงที่เริ่ม channel ตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นตรงนี้ปุ๊บ ไม่ผ่านก็ลงมา กลับลงมา test เส้นกลางอ่ะ test เส้นกลางเสร็จเด้งเลย เด้งก็เด้งมาตรงนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างบน คำถามก็คือว่าตอนนี้เราควรจะซื้อหรือเราควรจะขาย ก็โดยปกติเราก็ไม่ควรจะซื้อแถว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 แนวต้านใช่ไหมครับ เราก็ต้องควรที่จะอย่างน้อยก็ควรที่จะรอมันเบรกไปอย่างนี้ก่อน ก็คือถ้ามันจะไปนะ ก็คือไปไปกลับลงมา test แล้วก็ไป อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เราค่อยมาซื้อตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม แต่ว่าไม่ได้เชียร์ซื้อขายนะ ใครจะซื้อใครจะขายก็ได้ แต่ว่าถ้ามันจะลงมันจะลงมาอย่างไรมันจะลงมาอย่างนี้ อ่ะอาจจะลงขึ้นไป test ทีหนึ่งแล้วก็ร่วง ประมาณนี้ก็ได้ ถ้ามัน bullish มากๆ มันจะขึ้นไป test ทีหนึ่ง แต่ว่าถ้ามันไม่ bullish เลย ไม่มีใคร FOMO กับเราเลย ทุกคนเห็นว่ามันต้องลงแล้ว มันก็จะลงไปเลย อย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ว่ามันจะเป็นภาพไหน แต่คราวนี้คำถามก็คือว่าแล้วอ่ะแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้ ถ้ามันเป็นตาม channel นี้จริงๆ มันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็น zigzag อย่างที่บอกเมื่อกี้นะ มันก็จะเป็น zigzag correction ยังไงวะ อย่างนี้ ไม่ใช่ อันนี้ อ่ะ นะ ก็คือ ABC ก็คือ ABC จบแล้ว ABC จบปุ๊บ แล้วก็ขา AB จบลงตรงนี้ ก็ลง C ตรงนี้นะ อย่างที่บอก 21,000 ประมาณ 21,000 นะ คราวนี้ถ้าเราลองถามว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ เป็นไปได้มาก ผมมองว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้มาก เพราะว่าถ้าเราลองเอา pattern ตรงนี้นะ เอา pattern ตรงนี้ถึงตรงนี้ ก็คือเราใช้ chart pattern หายไปไหนวะ chart pattern นะ จากตรงนี้ ยอดนี้นะ ถึงตรงข้างล่างนี้ ปุ๊บ นะ แล้วเราก็ copy chart pattern นี้ลงมาต่อตรงนี้ เห็นอะไรไหม พอดี พอดี เห็นไหม มันจะลงไปพอดีพอดี แล้วราคาก็คืออย่างที่บอก 21,000 อยู่ข้างล่างประมาณนั้นนะ วิธีนี้ก็ใช้ได้ก็ดูแล้วมันก็จะกระทบแนวพวกนี้พอดีนะ เพราะมันเป็น trend line เดียวกัน มันเป็น channel เดียวกันนะครับ ก็ถามว่าแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้จริงๆเหรอ เราก็ลองดูเส้นนี้นะไม่ได้ โอ้ ไม่ได้ตั้งชื่อเส้นไหนวะ เดี๋ยวนะ โอเค เราดูราคาอย่างนี้นะ เราเห็น low เดิม อันนี้คือหัว wave 1เนาะ อันนี้คือหัว wave 1จำได้ไหม อันนี้หัว wave 1อันนี้หัว wave 1ไม่ใช่ อยู่ไหนละ เออ สักที่นั่นแหละ มันเป็น ก็คือ wave เนี่ยมันนับ เรานับกันตั้งแต่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวนะ Wave มันเป็น 1 นี่เนาะ 2 3 4 5 ตรงนี้เนาะ ก็คือเรานับไว้ตรงนี้ หัว wave 1ก็คือตรงนี้ ถ้าเราลากเส้นตั้งแต่ฐานของ wave 2ก็คือตามทฤษฎีก็คือจบ wave 2ก็คือเราจะเริ่ม impulsive wave ซึ่งเป็น wave ที่ยาวที่สุดตรงนี้เรา wave 3ที่ยาวที่สุดเนาะงั้นตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดที่คนตัดสินใจที่จะ FOMO เข้า ดังนั้นเราก็ตีเส้นมาแต่ตรงนี้นะกระทบเส้นนี้ขึ้นไป เห็นไหม จะเห็นได้ว่าตอนที่ราคามันร่วงลงมาหนักๆตรงเนี้ยคืออะไร ก็คือตอนที่มันตก trend line เส้นเนี่ย คือทุกคนคิดว่ามันจะขึ้น เห็นปะทุกคนคิดว่ามันจะขึ้น มันจะขึ้น มากระทบเส้นนี้เด้งและขึ้นและขึ้นและ แล้วก็ลงมาเด้งนี้มันต้องขึ้น ทุกคนก็เลยซื้อตรงเนี้ยตรง 41,000ตรงนี้ ปรากฏว่ามันไม่ขึ้น มันชนแค่กลางแล้วมันร่วงเลย เห็นปะตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราแค่กำลังกลับขึ้นมา test เส้นเดิม เส้นนี้แค่นั้นเองนะ ซึ่งโอเค ถ้า test ผ่าน ถ้า test ผ่านมันก็จะไป ก็อาจจะไปมา test แล้วก็ไปต่อได้ อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่า เส้นนี้มันก็เพิ่ง test ครั้งเดียว เราก็ไม่แน่ใจว่าครั้งนี้จะผ่านไหม อาจจะลงมา มันจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ ลงมาอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ขึ้นมา test ตรงนี้ แล้วก็ไปต่ออย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ไปได้นะ ก็ แต่ว่า trend line เส้นนี้ก็เป็นเส้นที่แข็งแรงมากๆนะครับ ก็ อย่างนี้นะ โอเค คราวนี้ ปิด wave นี้ก่อน คราวนี้ ถ้าเราดูฟิโบนัชชีบ้าง ถ้าเราดูเลขฟิโบนัชชีเราดูของ bull run ที่เรา นี่เนาะที่ตั้งแต่ต้นปี 2018 นี่เลยเนาะ ไม่ใช่ต้นปลายปะปลายปี 2018 นะก็จะขึ้นมา ก็ ถ้าใครไม่รู้จักก็จะ เนี่ยรู้จักช่องนี้ไหม เขาเรียก Golden Pocket ก็คืออยู่ในช่วง ฟิโบนัชชีตั้งแต่ 0.618 ถึง 0.65 นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ช่องเนี้ยจะเป็นช่องที่ Bitcoin จะชอบที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะมาเกิดปฏิกิริยาอะไรสักอย่างในช่องเนี้ย จะลงหรือจะขึ้น ถ้าจะลงก็จะลงมาถึงช่องเนี้ย ถ้าจะขึ้นก็จะขึ้นมาถึงช่องเนี้ย นะ ก็จะเป็นช่องที่เป็นสัดส่วนที่ Bitcoin ทำเป็นประจำประจำนะครับ ก็ จะเห็นว่าถ้านับตั้งแต่ปี 2018 เป็นต้นมาเนี่ย bull run ตรงเนี้ย นะ bull run ตรงเนี้ย มันยังลงไม่ถึง Golden Pocket เลยนะ แล้วถามว่ามันจะลงถึง เมื่อไหร่ ก็ถ้าดู channel นี้ตัดกับตรงนี้ ก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะลงมา ถึงตรงช่วงนี้ อาจจะไม่ลงมาตรงเป๊ะๆอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเราดูchart pattern เหมือนเดิมเนาะ ก็คือ นี่เห็นปะ ก็จะลงมาแตะนี่ร่วง แล้วก็มาย่ำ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 อยู่ใน Golden Pocket ตรงนี้ แล้วก็ร่วง ตรงนี้ถึงปิด channel แล้วก็ขึ้น คราวนี้ขึ้นนี้น่าอาจจะขึ้นยาว หรืออาจจะไม่ขึ้นยาวก็ได้ อาจจะลงมาย่ำอีกรอบแล้วค่อยขึ้นก็ได้ นะ ก็จะประมาณนี้อาจจะขึ้นไปอย่างนี้ ขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็ค่อยค่อยขึ้นไป อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าตรงนี้ช่วงที่ราคาจะลงต่ำสุดก็อาจจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนตุลานะฮะ เดือนตุลา 20 ตุลาถึง เนี่ยแถวๆเนี้ยแถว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 พฤศจิกา อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่ะ คราวนี้คำถามก็คือมันมีอย่างอื่นอีกไหม มี มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ นี่ เห็นไหม ก็คือเป็น sideway เป็น sideway model ก็คือแทนที่ เดี๋ยวนะ sideway โอเค ก็คือแทนที่มันจะร่วงลงไปเป็นซิกแซกใช่ไหม ก็เปลี่ยน ก็ตรงนี้เป็น A B แล้วก็ไป C ที่เดิมตรงนี้ แล้วค่อยไปต่อ อย่างนี้ก็ได้ ก็คือเป็น B ที่แข็งแรง เป็น B ที่แข็งแรงนะ ก็คือ เราก็ใช้ชาร์ตเดิมก็ได้ เราก็เอาจากจุดนี้ถึงจุดนี้มาต่อไปตรงนี้ ก็จะเห็นว่ามันขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้ แล้วค่อยลงตรงนี้ แล้วค่อยไปต่อ ไหมนี่ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งแต่ไม่คิดว่า ผมไม่คิดว่าจะเป็น ไม่คิดว่าจะเป็น แต่ก็ดูไว้ได้ มา แล้วก็ประมาณนั้นในส่วนระยะยาว ส่วนระยะสั้น ระยะสั้นก็เอากราฟล็อกออกเนาะ ระยะสั้น ถ้าระยะสั้นเรามาดูตรงนี้ ก็จะเห็นว่า Bitcoin ราคาขึ้นไปค่อนข้างที่จะพุ่งกระฉูดพอสมควรนะ ขึ้นมาขนาดนี้ ถ้าเราลองใช้ Fibonacci extension นะครับ จากล่างขึ้นบนลงล่างอย่างนี้ ก็จะเห็นว่ามันขึ้นมาแถวๆ 0.786 แล้ว คราวนี้ 0.786 เนี่ยมันสำคัญยังไง 0.786 ก็คือว่าถ้ามันเกินโดยปกติ Fibonacci เนี่ย ถ้ามันเกิน 0.786 ขึ้นไปหรือลงมาเนี่ย โดยปกติก็จะหมายถึงการเปลี่ยนเทรนนะ เปลี่ยนเทรนคืออะไร เปลี่ยนเทรนก็คือ เนี่ย ก็คือตรงเนี้ยมันเป็นเทรนลงอยู่ ถ้าเกินเนี่ยก็เทรนขึ้นเลย ก็กลายเป็นเทรนขึ้นไปเลย อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าโดยปกติมันจะเป็นเส้นที่แข็งแรงมากๆอยู่แล้ว 0.786 เนี่ยนะ อ่ะ คราวนี้เราก็เด้งตรงนี้พอดีเลย แล้วก็ตอนนี้ระยะสั้นเราก็ต้องมาดูว่า เราจะสามารถผ่านเส้นนี้ไปได้ไหม ถ้าผ่านไม่ได้กลับลงมา test เส้นนี้ปุ๊บ แล้วไม่ไปต่อก็ร่วงเลย ก็เป็นไปตาม descending channel นี้เหมือนเดิม แบบล็อกนะ แบบล็อก เออ นะ อ่ะ ประมาณนั้นนะ แล้วตอนนี้ Bitcoin กำลังทำ pattern อะไร ก็ดู pattern นี้ ตอนนี้ Bitcoin กำลังทำ pattern นี้นะ เป็นสามเหลี่ยม 1 2 3 ตอนนี้เด้งมาแล้ว เด้งด้านบน 3 ครั้งแล้ว เด้งด้านล่าง 2 ครั้ง ด้านบนไม่ผ่าน 3 ครั้ง ตอนนี้ก็น่าจะกลับลงมาเด้งด้านล่างตรงนี้ แถวๆตรงนี้นะ ซึ่งในระยะยาว ถ้าเรามาเทียบตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเป้ามันตรงกันพอดี descending channel กับ bar chart นี่ไหนหาบาร์ไม่เจอทำไมก็จะเห็นว่า นะ อึ๊บ ก็จะเห็นว่าเป้ามันจะตรงกันพอดี เห็นไหมฮะ ก็คือถ้าสมมติว่า มัน ราคาตอนนี้เนาะมันเบรกกรอบนี้ลงมานะเบรกกรอบนี้ลงมา ก็อาจจะล่วงลงมาตรงนี้ แล้วก็เป็นไปตาม zigzag correction อย่างที่ว่ากัน แล้วก็ไปเจอกันที่ 20,000 นะ แล้ว มีแบบไหนไหมที่มันจะขึ้นได้เลยขึ้นไป bullish เลย ก็มีแต่ว่าถ้าจะเป็นอย่างนั้น เราก็ต้องดูเส้นนี้ เพราะเส้นนี้คือ trend line เดิมที่เราใช้ในการวิ่ง วิ่งขึ้น all time high นะฮะ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดถ้าจะขึ้นเนี่ย Bitcoin ก็ต้องไปประมาณนี้ แล้วก็ test ให้ผ่านนะฮะ test ให้ผ่านแล้วค่อยไปต่อ อย่างนี้ก็ได้ก็จะไปจบกันที่แถวๆประมาณ100,000พอดี ประมาณ100,000แต่ว่า ถ้าเราจะไปอย่างนั้นเนี่ย เราก็ต้องดู หลาย ๆ อย่างประกอบเนาะ RSI ของเราตอนนี้ก็ overbought แล้ว overbought อย่างมากเลยนะครับ overbought แล้วก็มีตอนนี้ก็มี bearish divergence แล้ว เนาะมี bearish divergence เห็นได้ชัด bearish divergence ตรงนี้ ถ้าเราจะจับตาดูว่า Bitcoin จะไปต่อจะดูยังไงก็คือ เราก็ดูตรงนี้ RSI ตรงนี้ ถ้าเกิดว่า RSI ตัวนี้มันลง ตอนนี้มันขึ้นแล้วก็ลงอย่างนี้เนาะ ถ้าสมมุติมันขึ้นต่อ มันก็ต้องเบรกตรงนี้ให้ได้ เบรกเส้นนี้ เบรกเส้นนี้ test เราไปต่อ แต่ว่า ก็ ถ้าจะไปให้ถึงแสนก็ต้องดูว่า RSI มันจะได้เท่าไหร่ แล้วเราก็ต้องดูว่า มันจะมีเขาเรียกว่า consolidation ก็คือสมมุติว่า มันขึ้นไปอย่างนี้ สมมติราคามันขึ้นไปอย่างนี้ ลงมาตรงนี้ แล้วขึ้นไปกำลังจะ test เส้นนี้ แล้วก็เนี่ยเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้เสร็จแล้ว RSI ตรงนี้ RSI ตรงนี้ มันก็ เด้งขึ้นเด้งลงแต่ลงต่ำเรื่อยๆ RSI กดต่ำอย่างนี้ แล้วเกิดเป็น เขาเรียกว่าอะไร ตรงนี้ต้องสูงหน่อย ตรงนี้ต้องสูงหน่อย แล้วเกิดเป็น bullish divergence ตรงนี้ อย่างนี้ราคาก็ไปต่อได้ ราคาก็ไปต่อได้ แต่ว่า มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นสักครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ Bitcoin ดังนั้นก็ ต้องระวัง คราวนี้ถ้าเราไม่ใช้ pattern ถ้าเราไปมองดูในภาพใหญ่ๆของ Bitcoin เราใช้ EMA ที่ทุกคนคุ้นเคยดู ว่าเป็นยังไง ถ้าเราใช้ EMA เนาะแล้วก็ไม่ใช่นี้แหละ เราก็จะพบว่าตอนเนี้ยมันเกิดตอนเนี้ยมันเกิด Golden Cross แล้วเห็น Golden Cross ตรงนี้ไหม อ่ะโดยปกติแล้วเนี่ย ก็คือ Golden Cross ก็คือเส้น EMA 50 ตัดขึ้นมาบนเส้น EMA 200 ตรงนี้นะฮะ แต่ถามว่า โดยปกติมันก็คือเหมือนแปลว่าขึ้นเนาะใช่ แต่ว่าเส้น EMA เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่ามันคือเส้นค่าเฉลี่ยเนาะ เส้นค่าเฉลี่ย ดังนั้นเนี่ยถ้าเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันตัด 200 ขึ้นตรงเนี้ย มันแปลว่าราคาเฉลี่ยในช่วง 50 วันเนี่ย มัน พุ่งขึ้น เร็วกว่าในช่วง 200 วันแค่นั้นเอง นะ ซึ่งถ้ามันจะพุ่งขึ้นมาตรงนี้ได้ก็แปลว่าอะไร แปลว่าราคามันต้องขึ้นมาแล้วระดับหนึ่ง เห็นไหม ราคาขึ้นมาแล้วระดับหนึ่ง ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ย เมื่อราคาขึ้นมาขนาดเนี้ย มันก็ไม่ใช่จุดที่เราจะซื้อแล้วใช่ปะ เพราะว่า ราคาเนี่ยมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้น แล้วมันก็จะขึ้นไม่ได้ห่างจากเส้น EMA เท่าไหร่เห็นปะมันจะขึ้น แต่แล้วก็สุดท้ายก็ต้องร่วงกลับลงมาที่ EMA กลับมาที่ EMA กลับมาที่ EMA ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ห่างมากแล้วนะงั้นเราก็จะเห็นได้ว่าตัดขึ้นตรงเนี้ยไม่ได้แปลว่ามันจะขึ้นนะ เช่นเดียวกันกับตรงนี้ ตัดลงไม่ได้แปลว่ามันจะลง คือมันลงมาแล้วมันค่อยตัด เห็นไหมลงมาแล้วมันค่อยตัด แต่แล้วพอตัดแล้วเป็นไง เด้งเลย เห็นไหมตัดลงแล้วขึ้นเลย เห็นปะฉะนั้นถ้าตรงนี้ตัดลงแล้วขึ้น ตรงนี้ตัดขึ้น ก็ น่าจะลง น่าจะลง แต่อันนี้ก็ไม่ได้มโน เพราะว่ามันเกิดหลายครั้งมากแล้วในประวัติศาสตร์บิตคอยน์ก็คือ เช่นตรงนี้ นะ ตอนปีช่วง 2019 ปีที่แล้วแล้วปีที่แล้วแล้วนะ ก็มีตัดลงเห็นไหมมีตัดลงทีหนึ่ง เสร็จแล้วปั๊บราคาก็ลงต่ออีกนิดนึง เสร็จแล้วมันก็เด้งเลย เด้งจนกระทั่งตัดขึ้น พอ เกิด Golden Cross ตรงนี้ปั๊บ เสร็จแล้วราคาก็ร่วงทันทีเลย ก็ร่วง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 จนกระทั่งตัดลง คราวนี้ลงแล้วลงหนักเลย ลงหนักมาถึง 3,800 จากหมื่นกว่าๆนะ อีกทีนึงก็มีตรงนี้ก็มีตอนปี 2017 ก็มี เห็นไหมตัดลง ตัดขึ้น ตัดลงปั๊บเด้ง เด้งใส่เลย เด้งใส่หน้าเลย เสร็จปุ๊บ ก็ตัดขึ้น พอตัดขึ้นเสร็จปุ๊บ อ่ะ ตัดลงอีกที อันนี้ก็ลงหนักเลยนะ คราวนี้ มันก็เกิดอย่างเงี้ยประมาณ 3-4 ครั้งแล้วในประวัติศาสตร์บิตคอยน์ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะฮะคำถามคือตรงนี้จะเกิดไหม ก็ไม่รู้ แต่ว่ามัน ทุกครั้งที่มันตัดลง แล้วมันจะตัดขึ้นเนี่ย มันจะต้องตัดลงอีกครั้งเสมอ คราวนี้ประกอบกับว่าถ้าเราลองใช้ Channel ที่เราทำไว้เมื่อกี้ กับ Bar Pattern ที่เรา ได้อย่างนี้ เห็นไหม เราก็จะเห็นได้ว่า ปุ๊บ ตรงนี้เราได้ฟิโบนัชชีประมาณนี้พอดี ราคา 20,000 แล้วก็จบขา C ตรงนี้เนี่ยสมมติมาจบขา C ได้ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า เส้น EMA เนี่ยมันก็น่าจะไปประมาณนี้ใช่ไหม มันก็น่าจะไป ก็จะตัดขึ้นแล้วก็ตัดลงตรงนี้ ถูกปะ อีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งก็จะไปตัดอ้าวยังไงวะเดี๋ยวนะ ไอ้ ยากจังเลย โอเค ทำไมอันนี้มันวาดยากเดี๋ยวนะเอาเส้นสีแดงกันเส้นสีแดงก็จะไปประมาณนี้ เส้น EMA 200นะก็จะไปประมาณนี้ ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วเส้นสีเหลือง โอเคเส้นสีเหลือง ก็อาจจะตัดขึ้นไปหน่อยนึง แล้วก็ล่วง ลงมาตรงนี้ ตรงนี้เส้นสีเหลืองก็อาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้ ทำไมมันไม่เปลี่ยนสีให้โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าจะออกมารูปแบบไหนก็ต้องรอดู ครับก็ประมาณนี้ สำหรับ Bitcoin นะ ก็เป้าหมายถ้าจบตรงนี้ก็รอดูราคา 2-3 วันนี้ฮะถ้ามันลงมาแถวๆช่วงเนี้ยลงมากระทบตรงนี้ปุ๊บแล้วตรงนี้ไม่ผ่าน สมมติชนตรงนี้ไม่ผ่านก็ชัดเจนแล้วว่า ลงไปอยู่ข้างล่างแต่ว่าถ้าลงมาตรงนี้ปุ๊บชนแล้วผ่านก็ได้นะ ก็ได้แต่ก็จับตา ดูช่องนี้ให้ดีๆประมาณนี้ครับ อ่านแชทมีใครแชทมาไหม นะ ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็ ย้อนดูได้หรือว่าถามเข้ามาในแชทก็ได้ นะฮะ มีไหมถ้าไม่มีเราจะจบไลฟ์แล้ว โอเคน่าจะไม่มีเนาะ โอเคก็ตามนั้น ครับ ไว้เจอกันครั้งหน้า